ซื้อโฆษณา ไอ จี ผ่านตัวจัดการเพจ หรือว่าซื้อผ่านแอป ไอ จี แบบไหนดีกว่ากัน วันนี้มนจะอธิบายถึงความแตกต่างของทั้งสองช่องทาง และจะยกเคสตัวอย่างของมนที่มนได้ test มาหลาย ๆ ครั้ง เอามาให้ทุกคนดูเป็นตัวอย่างด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันในคลิปเลยค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าคำถามนี้เป็นคำถามที่ฮอตมากๆ คนถามเยอะมาก วันนี้มนจะตอบแบบละเอียดแบบเคลียร์ๆเลยนะคะ ซึ่งต้องตอบแบบนี้ว่าถ้าเรามองในมุมของเทคนิคอลในการเซตหลังบ้านหลายๆอย่าง ต้องบอกเลยว่าถ้าคุณซื้อโฆษณาผ่านตัวจัดการเพจ คุณทำได้เยอะกว่าซื้อผ่าน ไอ จี โดยตรงแบบเยอะมากๆ มีอะไรบ้างที่เหนือกว่า มนจะยกตัวอย่างให้ทุกคนได้เห็น ตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ นั่นก็คือถ้าวันนี้คุณต้องการจะซื้อ ad โฆษณา ให้มีการแบบว่าคุณสามารถคัดลูกค้าแบบละเอียดยิบๆเลยอะคุณทำผ่านตัวจัดการเพจได้เยอะกว่ามากๆ แต่ถ้าเกิดว่าคุณซื้อผ่านแอป ไอ จี เนี่ย มันจะไม่ได้ละเอียดขนาดนั้น เช่นอะไร เช่นวันนี้มนบอกว่ามนขายชุดว่ายน้ำสำหรับผู้หญิงนมเล็ก สำหรับผู้หญิงตัวเล็กใช่ไหม มน ถ้ามนเซตในเพจ Manager มนบอกเลยว่า Facebook มนต้องการกลุ่มเป้าหมายที่เป็นผู้หญิงสนใจชุดว่ายน้ำ และต้องไม่ใช่คนอ้วน เฮ้ย เพจ Manager เซตได้ แต่เซตใน ไอ จี ทำได้ไหม ทำไม่ได้ อันเนี้ยแค่เซตกลุ่มเป้าหมายเนี่ย ในเพจ Manager ก็ทำได้ละเอียดกว่าแล้ว อีกอันหนึ่งซึ่งเป็นอะไรที่เป็นข้อด้อยของการซื้อโฆษณาผ่านแอป ไอ จี โดยตรง เช่นตอนนี้เนาะ มนกำลังเปิดคอลเลกชันใหม่ มนบอกว่าเฮ้ย ฉันอยากจะซื้อ ad โฆษณาให้แบบลูกค้าเก่าเห็นเท่านั้น เป็นลูกค้าที่แบบมีส่วนร่วมกับ ไอ จี ของมนอยู่แล้ว เป็นลูกค้าเก่า เคยกด ad โฆษณาของมนอยู่แล้ว อะไรแบบเนี้ย คือเป็นลูกค้าเก่า ถ้าคุณซื้อผ่านเพจ Manager คุณสามารถเซตกลุ่มลูกค้าตรงนี้ได้ คุณเซตกลุ่มเป้าหมายที่เป็นลูกค้าเก่าเลย คุณทำได้ แต่ถ้าเกิดว่าคุณจะซื้อผ่านแอป ไอ จี คุณจะเซตกลุ่มเป้าหมายที่เป็นลูกค้าเก่าทำได้ไหม ทำไม่ได้ อันนี้คือเรื่องจริง คือเรื่องจริงๆเลยนะคะ และมากกว่านั้นต้องบอกว่าวัตถุประสงค์ในการซื้อ ad โฆษณา ถ้าคุณซื้อผ่านเพจ Manager เฮ้ย มี สิบเอ็ด วัตถุประสงค์เยอะแยะมากมายหลากหลายให้คุณได้เลือก แต่ถ้าเกิดว่าคุณซื้อผ่านแอป ไอ จี โดยตรง มีแค่ สาม วัตถุประสงค์ค่ะ ซึ่งถือว่าแบบโคตรน้อย พอฟังมาถึงตรงนี้แล้ว เมื่อเทียบกันทางเทคนิคอลแบบที่มนเล่าไป ทุกคนจะรู้สึกว่าคุณมนแบบนี้เราก็ต้องซื้อ ad โฆษณาใน ไอ จี ผ่านตัวจัดการเพจสิ มันถึงจะดีกว่าในเมื่อมันทำได้เยอะกว่าขนาดนี้ ซึ่งมนเองก็เป็นคนหนึ่งที่คิดเหมือนคุณเลย แต่ในความเป็นจริงพอมาซื้อจริงๆทุกคน มันไม่ได้เป็นแบบนั้น เดี๋ยวมนจะเอาเคสตัวอย่างที่มนซื้อ ad โฆษณาจริงๆอะมน test หลายรอบแล้ว แต่มนจะเอาอันเนี้ยมาให้ทุกคนดูดูกันทีละตัวเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวไปดูพร้อมกันเลยค่ะ โฆษณาอันนี้นะคะ เป็นโพสต์โพสต์เดียวกันเลย แต่ทางนี้นะคะจะเป็นโพสต์ที่มนยิงผ่านตัวจัดการเพจ ส่วนทางนี้นะคะก็คือยิงผ่าน ไอ จี แอป ไอ จี โดยตรงเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูสถิติทีละตัวเลยอ่ะมาเริ่มกันที่ตั้งแต่อันนี้สำคัญมากจำนวนการเข้าถึงทุกคนดู อันนี้นะมนใช้เงินไป สี่ร้อยเก้าสิบ กว่าบาท เข้าถึงคน หมื่นสี่พัน ถือว่าโคตรเยอะ แต่ทางนี้ใช้เงินไปตั้ง หกร้อย เข้าถึงคนแค่ หกพัน หน่อยๆเอง ถ้าดูจากการเข้าถึงเราจะรู้สึกเลยว่า เฮ้ย เห็นไหมคุณมน เนี่ยซื้อโฆษณาผ่านตัวจัดการเพจมันดีกว่าจริงๆ แต่เดี๋ยวทุกคนไปดูสถิติอีกหนึ่งตัว ซึ่งต้องบอกว่าเป็นตัวเลขที่บอกอะไรได้หลายๆอย่างมากๆเลยนะคะ โอเค นั่นก็คือตัวเลขของจำนวนการคลิก ทุกคนดูสิ ทางเนี้ยมีแค่หนึ่งคลิกเท่านั้น แต่ทางนี้มีถึง ห้าร้อย กว่าคลิก จำนวนคลิกตรงนี้บอกอะไรเรานะคะ อ่ะ มาดูกันทางนี้นะคะ ซึ่งจำนวนคลิกหนึ่งคลิกอันนี้หมายความว่ายังไง หมายความว่ามีคนคลิกคำว่าส่งข้อความเนี่ยหนึ่งครั้ง แต่ถ้าเกิดว่าเป็นฝั่งนี้นะคะ นั่นก็คือมีจำนวนการคลิกตรงคำว่าดูโปรไฟล์ ไปดูโปรไฟล์ค่ะ ห้าร้อย กว่าครั้ง ซึ่งมันเป็นตัวเลขที่น่าคิดมากๆ ในมุมมนเนาะจากการที่ขายใน ไอ จี มาปีกว่าๆ สิ่งที่มนสังเกตจากลูกค้าใน ไอ จี ของร้านมน ลูกค้าใน ไอ จี จะเป็นแบบนี้ทุกคน นั่นก็คือเมื่อลูกค้าเห็น ad โฆษณาปุ๊บ ลูกค้าจะไม่สั่งเลยทันที สิ่งแรกที่ลูกค้าจะทำคือ ลูกค้าจะเข้าไปดูโปรไฟล์ก่อน พอเขาเข้าไปดูโปรไฟล์เรื่อยๆ แล้วเขาเจอชุดที่ชอบชุดที่ใช่ นู่นนี่นั่น เขาจะกด add ไลน์และเข้าไปสั่งซื้อในไลน์ อันนี้คือพฤติกรรมของลูกค้าใน ไอ จี ของร้านมน เฮ้ย พอเราเห็นแบบเนี้ย ตัวเลขตรงเนี้ยมันเลยชัดเจนว่าทำไมมนซื้อ ad โฆษณาใน ไอ จี ผ่านตัวจัดการเพจแล้วขายไม่ได้ อันเนี้ยมน test มาตั้งแต่ช่วงเริ่มต้นเลยเนาะ ต้องบอกว่ามนอะโตมากับ Facebook แล้วมนก็รู้สึกว่ามันทำอะไรได้เยอะมากๆ ช่วงที่มาเริ่มต้นทำ ไอ จี แรกๆนะทุกคน มนจะชอบซื้อ ad โฆษณาใน ไอ จี ผ่านตัวจัดการเพจ มนก็งมอยู่ตั้งนานว่าทำไมซื้อไปแล้วมันขายไม่ได้ มนก็เลยต้องปรับ เออ งั้นลองปรับมาซื้อโฆษณาใน ไอ จี ผ่านแอป ไอ จี เลย ซึ่งมันทำได้น้อยกว่าเหมือนที่มนได้เล่าไปตั้งแต่แรก แต่มนก็รู้สึกว่า อ่ะ งั้นลอง ลองดูว่ามันขายได้ไหม ปรากฏว่าพอเปลี่ยนมาลองซื้อโฆษณาใน ไอ จี โดยตรง เฮ้ย มันขายได้แล้วมันก็ขายดีขึ้นเรื่อยๆ พอมนมาดูถึงพฤติกรรมลูกค้าใน ไอ จี มันก็เลยทำให้มนได้คำตอบว่า นี่ไงลูกค้ามีพฤติกรรมแบบนี้ มันเลยทำให้การซื้อโฆษณาผ่านแอป ไอ จี โดยตรง มันถึงได้ work กว่า เพราะว่าลูกค้าชอบอะไร ลูกค้าชอบดูโปรไฟล์ก่อน ลูกค้าส่วนใหญ่ยิ่งถ้าแบบชุดราคาแบบพัน up สองพันเหมือนของร้านมนอย่างเงี้ยค่ะ ลูกค้าจะต้องดูโปรไฟล์ ดูเรื่องความน่าเชื่อถือ ดูรีวิว ดูนู่นนี่นั่น เขาจะต้องดูหลาย ๆ อย่างก่อนที่จะตัดสินใจซื้อ มันจะไม่ใช่ว่าเห็น ad โฆษณาแล้วกดเข้า inbox เลย แบบนี้ไม่ใช่พฤติกรรมของลูกค้าใน ไอ จี มันก็เลยทำให้มนได้คำตอบว่านี่ไงเพราะพฤติกรรมลูกค้าเป็นแบบเนี้ย มันเลยทำให้เราสามารถซื้อโฆษณาใน ไอ จี แล้วมันขายดีกว่าเวลาที่เราแบบซื้อโฆษณาผ่าน Page Manager อันนี้เนาะก็เป็นการ test ล่าสุด เพราะว่าคือที่มน test ล่าสุดแล้วมนเอามาเล่าให้ทุกคนฟัง เพราะว่ามนอ่ะเพิ่งเปิดคอลเลกชันใหม่ แล้วมนรู้สึกว่าคือเราก็อยากจะขายลูกค้าเก่าเนาะลูกค้าเก่าเราก็มีตั้งหลายคน เราจะแบบอยากจะยิง retargeting ไปหาลูกค้าเก่าอะไรแบบนี้มนก็เลยตัดสินใจว่าถ้าจะทำแบบนั้นจะต้องยิง ad โฆษณาผ่าน Page Manager เท่านั้น มนก็เลยลองทำปรากฏว่าแปลกมากขายไม่ได้เลยจ้า แต่การที่มนซื้อโพสต์ธรรมดาผ่านแอป ไอ จี กลับขายได้ มันก็เลยเป็นคำตอบของมนว่าเฮ้ย ตอนเนี้ยถ้าจะซื้อ ad โฆษณาใน ไอ จี เนี่ย ซื้อใน ไอ จี โดยตรงยัง work กว่า แต่มนต้องย้ำตรงนี้นะคะว่าอันเนี้ยมันเป็นเคสแค่ของร้านมนเท่านั้น มนก็ไม่รู้ว่าแต่ละคนผลลัพธ์เป็นยังไงบ้าง มนอยากจะให้ทุกคนลอง test ลองทำกันดู แล้วให้ผลลัพธ์ยอดขายอะค่ะ เป็นตัวบอกทุกคนเองว่าเฮ้ยมันแบบไหนดีแบบไหน work เพราะว่าเอาจริงๆ ธุรกิจแต่ละธุรกิจลูกค้าต่างกันพฤติกรรมต่างกัน คุณลองเอาไป test ดู แล้วคุณเอาผลลัพธ์ของตัวเองอะเป็นตัว confirm ว่าเฮ้ยแบบไหนคือ work สำหรับคุณ ดังนั้นวันนี้สำหรับใครที่แบบเคยซื้อโฆษณาใน ไอ จี มาบ้างแล้วนะคะ ลองมาแชร์ประสบการณ์แบ่งปันกันว่าของคุณเนี่ยซื้อ ad ผ่านทางไหนแล้วมัน work กว่ากัน หวังว่าจะมีทุกคนคอมเมนต์ช่วยคอมเมนต์แบ่งปันแชร์ประสบการณ์กันเยอะๆนะคะ โอเค วันนี้มนไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย